แล้วนี่งานของเราก็ใกล้เข้ามาอีกงานหนึ่ง ก็คืองานสิ้นเดือนมกราคม ก็เป็นคงจะเป็นที่รู้ จากทั่วไปในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ ของวัดป่าบ้านตาดขององค์หลวงตามหาบัวของเรา ว่าวันที่ 30 มกราคมนั้น เป็นคล้ายวันละสังขารตรงกับวันละสังขารขององค์หลวงตา แล้วก็เป็นวันบุญประทายข้าวเปลือก ซึ่งเป็นงานบุญประจำปี ของวัดป่าบ้านตาดเราตั้งแต่ยุค เริ่มก่อร่างสร้างวัดขึ้นมาใหม่ๆก็มีเป็นประเพณีมาเรื่อยๆเรื่อยๆสืบต่อมา แล้วก็ยังจะสืบต่อไป ให้ถึงอนุชนรุ่นหลังเรารักษาไว้ ซึ่งประเพณีอันดีงาม แต่ส่วนใดที่มันเป็นประเพณีพวกขี้เหล้าเมายาที่ตั้งกันขึ้นมา อันนั้นก็ไม่ควรที่จะมีเพราะมันไม่ล้วนแต่มีแต่สร้างความเดือดร้อน สร้างความยุ่งเหยิงวุ่นวายขึ้นมาต่อตนเองและต่อครอบครัวต่อสังคมทั่วไปเท่านั้น แต่ประเพณีอันดีงาม ที่นำมาซึ่งความอบอุ่นนำมาซึ่ง ความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกัน นำมาซึ่งบุญซึ่งกุศล ประเพณีนั้นจึงควรค่าต่อการรักษาไว้ เพราะนั้นบุญประทายข้าวเปลือก ก็เป็นงานบุญประจำ ของภาคพื้นของพวกเราทุกๆจังหวัด กระจายไปทั่วไป เพียงแค่วันเวลาไม่ตรงกันเท่านั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นวัดป่าบ้านตาดเราก็กำหนดไว้ ตายตัวว่า วันที่ 30 มกราคมเป็นวันตรงกับวันละสังขารขององค์หลวงตา แล้วก็เราจัดงานประทายข้าวเปลือกไปพร้อม เพื่อจะได้ร่วมกันถวาย พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงาน ในวันละสังขารขององค์หลวงตา และมีอะไรที่เกินความจำเป็นในหมู่พระเรา เราก็จะได้สงเคราะห์ ไปในหมู่ผู้คนที่เขายังอดอยากขาดแคลนขาดเขินอยู่ อะไรที่พอสงเคราะห์ได้เราก็สงเคราะห์กันไป เพราะโลกเรานั้นอยู่ได้ด้วยกันสงเคราะห์อยู่ได้ด้วยน้ำจิตน้ำใจจึงนำพาความอบอุ่นมาสู่มาร่วมมาสู่กัน เพราะสังคมใดก็ตาม ถ้าหากมีการสงเคราะห์กันมีการช่วยเหลือกัน ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้ว สังคมนั้นย่อมมีความอบอุ่นมีความร่มเย็น เมื่อพื้นฐานของสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขความอบอุ่นความร่มเย็นแล้ว การที่จะรวมกันมาอบรมประพฤติปฏิบัติธรรม มันก็เป็นไปได้โดยความสะดวกเพราะที่สุดมันก็นำพา พวกเราเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้า จิตใจก็มีความเบิกบานมีความผ่องใส ภายนอกเราก็อยู่ด้วยความอบอุ่นด้วยความร่มเย็น ไปก็เป็นแบบอย่างให้แก่อนุชนรุ่นหลังของพวกเราคือลูกๆหลานๆของเราสืบต่อไป ต่างก็พากันประพฤติปฏิบัติ พากันรักษาไว้ ที่สุดแล้วสังคมของพวกเราก็จะมีแต่ความร่มเย็นมีแต่ความอบอุ่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราควรจะช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาช่วยกันบำรุง ให้มันอยู่ได้อย่างคงทนตลอดไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้กับพวกเราทุกท่านทุกคน ที่มีน้ำจิตน้ำใจที่มาเกี่ยวข้องกันประดุจดังครอบครัวเดียวกัน เราก็ดูแลรักษากันเพื่อความเป็นอยู่เพื่อการอยู่ร่วมกันของพวกเราให้มีความสุขความอบอุ่นตลอดไปเด้อ